ครับสวัสดีครับวันนี้ผม SathitTravel นะครับโดยคุยลุยถ่ายวันนี้ก็มีโอกาสมาที่ แกรนด์แคนยอนนะครับจอมบึงนะฮะจังหวัดราชบุรีนะเป็นครั้งที่2นะครับ วันนี้มาโดยเวสป้านะครับ ก็ทริปที่แล้วขับรถกระบะมาวันนี้ก็ถือว่ามาชมบรรยากาศอีกครั้งโดยขับมอเตอร์ไซค์มานะ ก็ช่วงนี้ก็ ดู รอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับประมาณ7 โมงนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ผม SathitTravel นะครับก็มีโอกาสนะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์เวสป้านะครับมาที่ แกรนด์แคนยอนนะครับจอมบึงนะจังหวัดราชบุรีอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ดู ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ มาโดยเวสป้านะครับเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับประมาณครึ่งชั่วโมงครับพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมครับ ครับตอนนี้อยู่ที่แกรนด์แคนยอนนะครับจอมบึงนะจังหวัดราชบุรีนะ ก็เปลี่ยนขับเวสป้านะครับมาชมบรรยากาศกันช่วงเช้าครับประมาณ7 โมงกว่านะช่วงเช้า ช่วงรอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆกัน ครับตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับที่รถมอไซค์นะครับขับเข้ามาถ่ายภาพได้นะครับ ตรงนี้ก็รอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับอยู่ด้านโน้นนะครับ เนี่ย ประมาณ7 โมงกว่านะครับช่วงเช้าๆนะครับ ก็มาจาก ราชบุรี ก็วันนี้บรรยากาศก็ ประมาณ 19 องศา 18 องศานะครับประมาณนั้นนะถือว่า ไม่หนาวเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าขับมอเตอร์ไซค์มาก็ อาจจะหนาวนิดนึงนะฮะ ครับผม